ชาวจังหวัดพิจิตรร่วมต้อนรับนักปั่นจักรยานนานาชาติที่ปั่นผ่านจังหวัดพิจิตรบริเวณตลาดพอเพียงเขตพื้นที่อำเภอวชิระบารมีด้วยความอบอุ่น นายปิยะวงศ์ลือชารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำชาวจังหวัดพิจิตรร่วมโบกธงให้กำลังใจ คณะปั่นจักรยานทางไกลนานาชาติที่ปั่นผ่านจังหวัดพิจิตรบริเวณเขตพื้นที่อำเภอวชิระบารมีเพื่อเชื่อมต่อสู่จังหวัดพิษณุโลก โดยสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดจัดการแข่งขัน Tour of Thailand สองพันสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบสอง พรรษา ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก เมษายนนี้ เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ ระยะทางรวม เก้าร้อยสี่สิบสี่จุดหกห้า กิโลเมตร โดยขบวนนักกีฬาจักรยานทางไกลนานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เริ่มต้นจุดสตาร์ทจากกรุงเทพมหานคร ผ่านจังหวัดปทุมธานี นครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ พิจิตร สุโขทัย พิษณุโลก อุตรดิตถ์ แพร่ ลำปาง ลำพูน และจังหวัดเชียงใหม่ รวมระยะทางทั้งสิ้น เก้าร้อยสี่สิบสี่จุดหกห้า กิโลเมตร ทั้งนี้ชาวจังหวัดพิจิตรได้ร่วมกิจกรรมด้วยการต้อนรับนักปั่น ด้วยการโบกธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบสอง พรรษา สอง เมษายน พร้อมให้กำลังใจ และส่งคณะนักกีฬาแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ เดินทางสู่จุดหมายโดยสวัสดิภาพ